มุ้งจีบพารวยนะครับ วันนี้เราจะพามาดู ห้องประกอบงานของของเรานะฮะห้องประกอบงานของเราว่าส่งไปให้ลูกค้า เป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ มุ้งจีบพารวยเราประกอบเป็นผู้ผลิตมุ้งจีบนะครับ ส่งตัวแทนจำหน่ายนะครับ ทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ มีบริการ วัดประเมินราคาฟรีนะครับ ประเมินราคาฟรีพร้อมติดตั้งหน้างานนะครับ รับประกันงานหนึ่งปีครับ รับประกันงานหนึ่งปี เรามาดูมุ้งจีบครับประกอบเสร็จมันหมาดนะฮะ นี่คือเราใช้อลูมิเนียมเกรดดีนะครับ เกรดดี สีขาวนะฮะเราดูสีขาวก่อนนะครับ นี่นะฮะ ลื่นมากนะฮะดู นะฮะ ลื่นนะฮะ เชือกเราใช้ ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเส้นนะครับแปดเส้นนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับเพราะมุ้งจีบทำงานด้วยเชือกนะครับ แล้วก็จะมีสลิง ตัวสลิงบนสลิงล่างนะฮะทำไมถึงให้ดูสลิงนะครับ สลิงบนสลิงล่างจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับสลิงบนสลิงล่างฮะอยู่อย่างนี้ นี่ครับผมเอามือกระทุ้งนะครับ ป้องกันสัตว์เลื้อยคลานนะฮะบานประตูควรจะมีนะครับ หรือมีทุกบานนะครับ แต่ของเราใส่ให้ทุกบาน บานห้องน้ำก็ใส่นะครับ จิ้งจกตุ๊กแก ตะขาบงูพวกนี้นะฮะเนี่ยฮะไม่มีทางเข้าได้นะครับนี่คือข้อดีของสลิง ครับ นี่คือแบบสไลด์เดี่ยวนะครับ สไลด์เดี่ยว สไลด์เดี่ยวนะฮะ แล้วมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบอิสระนะครับ เป็นสีชา สีชาแบบอิสระอ่าสีชามุ้งดำนะครับ ลองมามาดูกันครับ นี่ครับ ขวาก็ได้ ซ้ายก็ได้นะฮะอิสระ นี่ฮะ ลื่นมากครับ ลื่นมากฮะ นะฮะ นะฮะ ลื่นฮะ เนี่ยฮะ ลื่นมาก สีชามุ้งดำก็ดูสวยดีนะครับ ดูเข้มดี นะครับ ของเรานี่ถ้าเกิด ยี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไปนะครับ เราจะแถมบานประตูห้องน้ำฟรีสองบานนะครับบานประตูห้องน้ำฟรีสองบาน ก็คือจะเป็นขนาดนี้นะฮะ นี่ฮะ ขนาดนี้นะครับ แถมฟรีสองบานนี่คือ ห้องน้ำนะฮะ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับงานนะฮะ มุ้งจีบพารวยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด นะครับ ขอบคุณครับ